สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ เมื่อวานนี้นะเราก็ได้คุยกันไปถึงเรื่องของ พระสมเด็จใช่ไหมเออวันนี้ก็มาคุยเรื่องของพระ โลหะใช่ไหมพระหล่อเนี่ยอย่างตัวอย่างเนี่ยบางคนเขา เขาส่งพระไปตรวจนะครับ แล้ว ทางสถาบันที่รับตรวจพระก็บอกว่าเออ ไม่แท้ เพราะไม่เก่า เออใช่ไหมคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรายังไม่มีความ เชื่อมั่นในตัวเองนะครับและเที่ยวเอาพระไปส่งตรวจที่นู่นที่นี่ใช่ไหม ร้อยทั้งร้อยเลย คุณส่งห้าสำนักหกสำนักหรือแม้กระทั่งสิบสำนักเนี่ยคุณจะไม่ได้คำตอบที่เหมือนกัน นะครับหรือแม้ว่าอาจจะเหมือนกันก็คือว่าเก๊ แต่คุณก็ไม่มีทางดูออกบอกได้อธิบายเป็นว่าที่มันเก๊นี่มันเก๊อะไร เพราะ สถาบันต่างๆเนี่ยเขาไม่อธิบายให้คุณรับรู้ว่าความเป็นพระแท้มันแท้ยังไงเก๊ยังไงใช่ไหมก็ ก็เลยกลับมาที่จุดเริ่มต้นตรงที่ว่า เล่นหาสะสมเนี่ยเราต้อง ศึกษาก่อนสะสม เรียนรู้และ เชื่อมั่นในตัวเองนะครับ มีเพื่อนสมาชิกนะครับสอบถามมาในกล่องข้อความว่า ก็ส่งพระไปตรวจแล้ว คนตรวจเขาบอกว่ามันไม่แท้เพราะว่าความเก่ามันไม่ได้ไม่ถึง คือ จะบอกว่าการส่งตรวจแบบถ่ายรูปแล้วส่งไปให้ คนที่เขาตรวจพระ พิจารณานั้นน่ะ มันได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะการที่จะดูพระว่าแท้หรือไม่แท้นั้นน่ะ ต้องดูจากองค์จริงนะครับคือเราอย่าไปเชื่อว่าเขาเป็นเซียนเขาซื้อขายกันมานานแล้ว ใช่ไหม แต่ ความรู้นะครับคือสิ่งที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นจาก ความเชื่อต่างๆและที่สำคัญก็คือว่า ในอดีตนะ ไม่ใช่ว่าเขาจะสร้างพระจากเนื้อโลหะ อย่างเดียว แต่เขาได้ใช้โลหะนั้นสร้างเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆมากมาย นะ เช่น ถ้าคุณอยากจะรู้ว่า พระโลหะเนื้อ ทองผสมเนี่ย ที่สร้างมาอายุร้อยปีก็คือ สองพันสี่ร้อยหกสิบ กว่านั้นน่ะ มีเนื้อหาเป็นอย่างไรความเก่าเป็นยังไงใช่ไหมคุณก็ลองหาที่ตะบันหมากเก่าๆนะทองเหลืองใช่ไหมมาเทียบเคียงดูใช่ไหมเพราะว่าถ้าเรารู้ว่าไอ้เครื่องที่ตะบันหมากเนี่ยมันสร้างมา ยุคไหนใช่ไหมอย่างเนี่ย ผมมีเจกันเนี่ยเจกันนี้เขาสลักปีพศเอาไว้ว่าสองพัน ห้าร้อยแปด เห็นไหม ความเก่าของเจกันเนี่ย อ่า มันขึ้นอยู่กับสภาพการเก็บรักษาใช่ไหมแล้วถ้าเราเอาเจกันเนี้ยไปทำความสะอาดไปขัดไปถูมันมันก็จะกลายเป็นทองเหลืองใหม่ออกมาใช่ไหมแล้วทีนี้ ความเป็นเจกันแท้เนี่ยมันยังอยู่หรือเปล่า เช่นเดียวกันนะกับ ไอ้พระโลหะเนื้อทองผสมเนี่ย คุณดูว่ามันเก่าใช่ไหมเพราะว่า ตามหนังสือหรือว่าบรรดาเซียนพระคนขายพระทั้งหลายเนี่ยเขาบอกคุณว่ามันต้องเนื้ออย่างนี้อย่างนี้นะใช่ไหมเราเทียบเคียงพอเราเทียบเคียงแล้วเราก็ทำความเข้าใจ คือมันไม่มีถูกมันไม่มีผิดหรอกแต่ถ้าคุณไปเชื่อว่า คำตัดสินของคนที่เขารับตรวจพระเนี่ย เป็นสรณะคือถูกต้องดีแล้วเนี่ย แสดงว่าคุณเองก็ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจดีพอใช่ไหมครับ ก็อย่างที่ผมบอก หาวัสดุเทียบเคียง อย่างถ้าคุณอยากจะรู้ว่าสำริดเก่าเป็นยังไงคุณก็หาไอ้ลูกเป้งอ่ะที่เป็นตาชั่งสมัยก่อนใช่ไหมเป็นรูปเป็ดรูปสิงอะไรเนี่ย มาไว้ศึกษามาไว้เทียบเคียงเพื่อจะเรียนรู้ใช่ไหมแต่ทีนี้ ไม่ใช่ว่าพระแท้ทุกองค์นะจะขายได้ ใช่ไหม เออหลายๆคนเนี่ยคิดว่าพระแท้ต้องขายได้ คือ ไม่จริงอะนะพระที่ขายได้เนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับ ปัจจัยของ คนที่เขา ดูเป็นสำคัญเลยเขาดูเป็นเขาชอบนะเขามีทุนทรัพย์พอที่จะซื้อเขาก็จะติดต่อคุยกับเรานะไม่ใช่ว่าเราเนี่ยนะมั่นใจว่าของเราแท้แล้วก็เอาไปแห่แล้วถามเขาว่าแท้ไหมผมอยากจะขายคือ มันช่วยไม่ได้อย่างนั้นมันช่วยไม่ได้เลยนะครับ การที่เราจะมีความรู้ เราก็ต้อง ศึกษา แล้วไอ้การศึกษาเนี่ย มันต้องใช้ เวลา นะครับแล้วมันต้องสะสมประสบการณ์ อย่างผมเนี่ย ผมเองนี่ก็ไม่ใช่คนเก่งนะ เพียงแต่ว่าเป็นคนที่ใฝ่ที่จะเรียนรู้นะครับพอใฝ่เรียนรู้ เราก็เห็นคนนู้นคนนี้ที่เขานำเสนอนะแล้วหนังสือพระเก่าๆเรามีเราก็เอามาดูมาอ่าน มันก็จะได้ข้อมูลว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแต่ทีนี้ ไอ้บางข้อมูลเนี่ยหนังสือมันก็เมคขึ้นมา อย่างล่าสุดเนี่ยผมก็ไปฟังคลิปคลิปหนึ่งที่เขาพูดถึงเรื่องของมีโยมผู้หญิงใช่ไหมเอา ปิ่นโตไปถวายสมเด็จโต ตลอด เออมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับสมเด็จโตมาก คือ พอฟังตรงนี้ปุ๊บ เราวิเคราะห์เลยเฮ้ย สมัยนั้น ยังมีทาสอยู่ รัชกาลที่สี่ แล้ว คนที่จะไปถวาย ไอ้เพลสมเด็จโตได้ตลอดทุกวันเนี่ย เขาจะต้องมีมีอะไรใช่ไหมเออหนึ่งเลย เขาจะไม่ได้เป็นทาส อ่าเป็นไพร่อ่าเป็นไพร่แล้วไปมาหาสู่ที่วัดโดยตลอด มัน มันมันขัดกับความเป็นจริงละ คือในอดีตเนี่ยนะ ย่า ย่านี่จะไปวัดก็จะไปช่วงวัน เขาเรียกว่าอะไรนะ วันพระใหญ่ใช่ไหมเออไปถืออุโบสถศีลน่ะนะไปนอนค้างที่วัดหนึ่งคืนเพื่อที่จะสวดมนต์ไหว้พระใช่ไหมแล้วก็จากวันเออเน็ตหลุดนะครับอากาศมันแปรปรวนเนาะวันนี้ ที่ไหนมีฝนตกบ้างก็ไม่ทราบเนาะเออแต่ที่นี่หนองแขมไม่มีฝนตกเลยอากาศร้อนนะครับ ก็มาพูดถึงกันต่อว่า ก่อนที่เขาจะสร้างพระเนี่ยเขาก็จะสร้างพวก เครื่องไม้เครื่องมืออื่นๆนะ แล้วพอมาสร้างพระเนี่ย นะ ความเก่า การที่เกิดออกซิเดชันบนผิวโลหะเนี่ยนะ ถ้าเราทำความสะอาด พระองค์นั้นยังจะเป็นพระแท้อยู่หรือเปล่า ใช่ไหม เออใช่ไหม คือ หลายๆครั้งเนี่ย ที่เรา คุยกันเรื่องของพระเครื่องเนี่ยเขา เขาคนใดคนหนึ่งนี่ก็จะบอกว่าอย่าล้างนะเออให้เก็บสภาพเดิมๆเอาไว้แต่ทีนี้ พระแท้เนี่ยมันต้องแท้ตั้งแต่ต้นใช่ไหมเออแล้ว เมื่อวานนี้นะบอกว่าจะให้ดู นะครับนี่ ก็หลวงปู่สุขนะหลวงปู่สุของค์นี้เนี่ย ก็เช่ามาจากออนไลน์ที่เพื่อนๆเนี่ยนะ ขายออนไลน์กัน ตอนแรกเขาเปิดห้าร้อย ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยผมก็ต่อเขาสองร้อยได้ไหมเขาก็บอกสองร้อยได้สองร้อยได้เออก็เอามา คือเราดูจากในรูปภาพเนี่ยเราก็ไม่ไม่มั่นใจหรอกนะก็วัดดวงใช่ไหมอ่ะสองร้ อย ซื้อได้นี่เราพอใจใช่ไหมเห็นไหมนี่แหละคือความสุขของการเล่นหาสะสมพระ เราไม่ได้คิดว่า เออเฮ้ยถ้าเราจับมาร้อยสองร้อยแล้วเราจะมาปล่อยได้เป็นแสนเป็นล้านแต่ เราเล่นหาเราเราอยากได้มาเนี่ยเพราะหนึ่ง เราอยากจะเอามาส่องว่าองค์จริงๆเนี่ยนี่ นะ เป็นเช่นไรนะมันจะเหมือนกับ ที่มีในหนังสือหรือว่าที่พวกเซียนใหญ่เขาประกาศรับซื้อหรือเปล่าใช่ไหมเออและสองก็คือว่า ความจริง มันต้องพิสูจน์ได้ด้วยสายตาของเราเองใช่ไหมครับเมื่อเราได้พระองค์หนึ่งมาเราก็ต้องมาพิจารณาถึงกระบวนการผลิตพระหล่อโบราณเนี่ยพระเทหล่ออย่างเงี้ย ไม่เหมือนกัน นะเพราะว่ากระบวนการผลิตเนี่ยมันไม่สามารถจะควบคุมได้ถึงแม้ว่าจะมีพิมพ์ทรงเดียวกันก็แล้วแต่แต่พอเขาเทลงมาเนี่ยใช่ไหม ติดเต็มบ้างไม่เต็มบ้างเกิดไอ้ฟองอากาศขึ้นมาบ้างอะไรยังไงสารพัดนะครับแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราไม่รู้ว่าจำนวนการสร้างมีเท่าไหร่แน่ ใช่ไหม เมื่อไม่รู้ว่าจำนวนการสร้างมีเท่าไหร่แน่แล้ววาระการสร้างล่ะใช่ไหมอย่างที่เมื่อวานนี้ผมเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องกรณีพิพาทของ พระขุนแผนหนึ่งห้ากับพระขุนแผนหนึ่งเจ็ด ทำไมขุนแผนหลวงปู่ทิม ถึงมีการสร้างแค่ครั้งเดียวในปีหนึ่งเจ็ดเท่านั้น ก่อนหน้านั้นไม่มีเอกสารหลักฐานอะไรเลย ทั้งๆที่หลวงปู่ทิมเนี่ยเป็นเกจิที่ชื่อดังนะลูกศิษย์ลูกหามากมาย อ่ะลองเทียบนะเทียบว่า หลวงปู่สุข หลวงพ่อเงินบางคลานนะแล้วใครอีกอะ นะที่คุณรู้จักอะเกจิอาจารย์ที่คุณศรัทธารู้จักอะ องค์ไหนดัง องค์นั้นน่ะ มีการสร้างวัตถุมงคลน้อยหรือสร้างมาก ใช่ไหมเออแล้ว เพื่อนๆคิดดูนะ หลวงปู่สุขเนี่ย นะท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมายแล้วลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็ไปเป็นเจ้าอาวาสวัดนู้นวัดนี้ก็มาขอบารมีของท่านเนี่ยนะ ไปสร้าง ศาสนสถานใช่ไหมเอาไปออกเอาเอา เอาวัตถุมงคลเนี่ยไปออกทำบุญใช่ไหม เห็นไหม นี่คือธรรมเนียมปฏิบัติแล้วทีนี้พอมาพูดถึงสมพระของหลวงหลวงปู่ทิม เฮ้ยไม่มีเลย ตลกไหม ญาติโยมที่ไปทำบุญที่วัดละหารไร่หรือวัดลัดวัดไร่วาลีในอดีตเนี่ยนะ ไม่มีประวัติเลยว่าเอ้ยวัดนี้มีการทำบุญทอดกฐินทอดผ้าป่าแล้วมีการแจกของที่ระลึกอะไรยังไงนะมีการให้วัตถุมงคลอะไรเป็นของที่ระลึกหรือไม่มี แต่ มีหนึ่งเจ็ด นะลูกศิษย์ครอบครูคนสุดท้ายกับเซียนพอพานที่เขาเขียนหนังสือพระเนี่ยเป็นคนเข้าไปสร้าง แล้วทีนี้เราก็ฝังหัวว่าโอ้โหมันต้องหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด แล้วเนี่ยวันนี้เนี่ย ผมก็ได้โพสต์เรื่องอ่าพระ ขุนแผน เนื้อผงยาจินดามณีของหลวงปู่ทิมลงไปในหน้า เฟซบุ๊ก ของผม นะครับคือ เพื่อนๆที่ศึกษาเกี่ยวกับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะก็ทราบใช่ไหมว่าหลวงปู่ทิมเนี่ยท่านเป็นหมอยาใช่ไหมเพราะเมื่อท่านเป็นหมอยาเนี่ย การสร้างพระด้วยผงจินผงยาจินดามณีเนี่ย เป็นไปได้ไหม เออใช่ไหมแล้วกระบวนการผลิตของพระยุคก่อน สองพันห้าร้อย ที่ผลิตด้วยมือนะ เป็นยังไงเห็นไหมอย่างที่ผมบอก เราเรียนรู้เนี่ย เราต้องรู้เรื่องของกระบวนการผลิตมาเป็นอันดับหนึ่งเลย นะก่อนที่จะไปเป็นเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้รอยตัดตอกแผ่วเบาอย่างแมวข่วนมีรอยคู่ปูไต่ตะไคร่น้ำหลอดอะไรนะ <laughs> ไม่ใช่คือไอ้นั้นน่ะ มันเป็นแค่องค์ประกอบย่อยๆๆๆที่มารวมกัน แต่เราเอาเมนหลักๆเลยว่า พระองค์นี้นะเป็นพระทำมือหรือ เป็นพระโรงงานใช่ไหมพระโรงงานลักษณะเด่นก็คือเส้นซุ้มตั้งฉากผนังเรียบตึงนะขอบข้างทั้งสี่ด้านเนี่ยนะจะตั้งฉากคม ใช่ไหม ก็คือ ก็คือพระหลังปี สองพันห้าร้อย ลงมาเนี่ยนะ อย่าง ถ้าเรามีพระกล่องนะพระกล่องพระที่กฐินพระป่าเนี่ยที่ได้มาเนี่ยใหม่ๆเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่านั่นคือลักษณะของพระรุ่นใหม่ซึ่งเป็นการเอาท์ซอร์สจ้างโรงงานข้างนอกมาผลิตใช่ไหมซึ่งมันแตกต่างนะกับ พระทำมือใช่ไหมแล้วเมื่อวานนี้ก็ย้ำแล้วว่า พระของหลวงปู่นาคสองสี่เก้าห้านั้นน่ะ เป็นพระทำมือที่ใช้กรรมวิธีการ ตัด ตัดพระเนี่ยนะตัดขอบเนี่ยนะด้วยมือใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เป็นลักษณะเด่นของพระในยุค สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า แต่ถ้าเรามี สมเด็จอินโดจีนสองสี่แปดห้า อ่าเพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่ามันมีแตกต่างกัน แล้วกระบวนการผลิตของ พระเทหยอดอ่ะคือสองสี่แปดห้าเนี่ยเรายังสามารถสืบค้นไปจนถึง พระในปี สองพันห้าร้อยสิบ ของวัดพลานะครับที่หลวงปู่ทิมอิสริโกเนี่ยไปปลุกเสกก็ใช้กระบวนการผลิตแบบเทหยอด หรือแม้กระทั่งอ่ะสวัสดีครับท่านจุกหลานอาชายนะหรือแม้กระทั่งพระของหลวงปู่ดูวัดสแก ใช่ไหม ก็ใช้วิธีการเทหยอด การเทหยอดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือมีเกิดฟองอากาศ นะครับเป็นรูๆเป็นนะเออนะ เพื่อนๆลอง หาปูนปลาสเตอร์นะมาผสมน้ำแล้วก็เทหยอดในแม่พิมพ์ในเบ้าธรรมดาธรรมดานี่แหละนะ แล้วเพื่อนๆก็จะรู้ว่านั่นแหละคือลักษณะของพระเทหยอดก็เหมือนกับเวลาช่างเขาทำเทปูนซีเมนต์น่ะ ใช่ไหมมันจะเกิดปฏิกิริยาปูนเดือดขึ้นมาใช่ไหมอ่าแล้ว สิ่งนั้นแหละมันทำให้เราเห็นความแตกต่างว่ากระบวนการผลิต นะซึ่งปัจจุบันเนี่ย ไอกระบวนการผลิตเทหยอดเนี่ยเราจะไม่เห็นแล้วใช่ไหมอ่าเมื่อไม่เห็นแล้วอ่ะ ก็แสดงว่ามันไม่ใช่พระที่สร้างในยุคนี้นะหรือถ้าเราไปเจอพระที่เทหยอดในยุคสมัยใหม่นี้ ความเก่ามันก็จะไม่ได้อ่านี่นะเราเลยเอาความเก่ามาเข้าในการพิจารณา แล้วเราก็ต้องมาดูว่าความสมส่วนการรัดรูปนะว่าพระนั้นนะเป็นพระถอดหรือว่าเป็นพระดั้งเดิม หมายถึงว่าเป็นเป็นพระที่ออกจากแม่พิมพ์ นะไม่ใช่เป็นพระที่ถอด เห็นไหมมันง่ายนะแต่เราเนี่ยไปฟังมากเกินไปเมื่อเราไปฟังมากเกินไปเราก็สับสนก็งุนงงใช่ไหมครับก็ ล่าสุดมีคนมาบอกว่าพระสมเด็จไอ อะไรนะ บางคุณพรหมอ่ะที่ผมเอามาลงเมื่อวานนั่นน่ะ ผิดพิมพ์ <laughs> เออคือ แล้วเราเราจะไปเถียงอะไรกับเขาอ่ะเขาเป็นอวตารมาใช่ไหม หนึ่งเราก็รู้อ่ะว่าเขา ไม่มีความรู้ที่ที่จะอธิบายความเป็นพระแท้ได้จากอะไรยังไงเลยได้แต่บอกว่าผิดพิมพ์เนื้ออย่างนี้มันไม่ใช่ เห็นไหม ผมถึงได้เรียนให้เพื่อนๆทราบว่ากระบวนการผลิตในแต่ละยุคเนี่ย มันจะบ่งบอกแล้วที่สำคัญก็คือว่าไอ้นิทานนิยายที่มาประกอบการขายอะนะอย่าง เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องของยายขำใช่ไหมเออ ยายขำ เอาอะไรปิ่นโตไปถวายสมเด็จโตแล้วก็ไปช่วยกดพระคือไอ้เรื่องนี้เนี่ยพอฟังปุ๊บถ้าเรารู้นะ เราก็จะขำ เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ นะที่ ผู้หญิงอะนะ จะเข้าไปยุ่มย่ามในวัด นะอย่าลืมนะว่า ไอ้ตอนนั้นน่ะมัน สองพันสี่ร้อย กว่ากว่าเนี่ยนะก่อน สองพันสี่ร้อยสิบ สิบ อ่า สิบห้า ที่สมเด็จโตมรณภาพเนี่ย สถานะของบุคคลผู้คนต่างๆในประเทศไทยเนี่ยเรายังมีระบบศักดินาอยู่นะและไอ้ชนชั้นที่จะไป ไปหาสมเด็จโตท่านได้ทุกวันเนี่ย มันมันไม่ใช่ไง <laughs> คือเราฟังอย่างเงี้ยเราต้องคิดวิเคราะห์นะแยกแยะให้ได้ นะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องเพ้อฝันที่เขาจินตนาการมา หรือว่ามันเป็นความจริง เพราะความจริงแล้วอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าอย่างยายผมตอนเอ้ยย่ายังตอนยังมีชีวิตอยู่เวลาไปทำ ไปอะไรนะวันพระใหญ่ใช่ไหมก็ไปนอน เขาเรียกว่าอะไรวันโกนอ่าก็จะไปอยู่ที่วัดหนึ่งคืนแล้วก็ พอวันพระใหญ่นี่ก็ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระใช่ไหม นั่นแหละ คือช่วงนั้นแต่ว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไปหาสมเด็จโตทุกวันเอา เอาอะไรนะไปถวายบาตรทุกวันทุกวันเนี่ย นะ ใช่ไหม โดยเฉพาะ มันเป็นเรื่องแบบอ้างอิงอะไรไม่ได้เลยว่ามีโยมอุปถาคนหนึ่งที่ไปนั่นน่ะใช่ไหมเออแล้วการเดินทางสมัยก่อนเดินทางด้วยทางเรือ <laughs> ก็เหมือนกับครั้งหนึ่งที่เราเคยได้ยินว่าตอนสมเด็จท่านทำพระสมเด็จ ตอนสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยนะท่านทำพระสมเด็จแจกนะท่านก็จะใส่ไปในบาตรของท่านเวลาใครมาตักบาตรท่านท่านก็ให้ พระสมเด็จไปองค์หนึ่งแล้วบอกว่าเก็บไว้ให้ดีนะต่อไปนี่จะหายากราคาแพง อ่ะ เพื่อนๆฟังแล้วเพื่อนๆคิดได้ไหมว่าอะไรคือความจริงอะไรคือเรื่องโกหก แล้ว พระสมเด็จของท่านนี่นะ เก๊มานานเป็นร้อยปีมีคนไปคอยเฝ้าที่หน้าวัดแล้วก็มีคนเนี่ยนะอยากได้ก็เลยซื้อ เห็นไหม ขอซื้อกันตอนนั้นเมื่อร้อยกว่าปีก่อน เฮ้ย เห็นไหมสมัยก่อนเนี่ย อย่าอย่าว่าแต่สมัยก่อนเลย ตอนเรายังเด็กๆเนี่ยนะเมื่อปี ก่อน สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยพระเขายังแจกกันอยู่เลยเนาะยังไม่ได้ซื้อขายอะไรกันเลยแล้ววงการเล่นหาพระซื้อขายสะสมกันเนี่ยยัง ยังไม่ได้เกิดนะ ใช่ไหมเขาก็ยังแลกกันอยู่ยังไม่ได้มา ซื้อขายอะไรกันยังเป็นเรื่องเป็นราวเพราะฉะนั้น เพื่อนๆจับประเด็นให้ดีนะ แล้วก็การเล่นหาพระเนี่ยเล่นที่เราชอบเล่นที่เรารู้อย่างอย่างที่ผมบอก เนี่ยเดี๋ยวมาขยายดูองค์นี้กันนะเออเนื้อทองผสมเมื่อวานนี้บอกผิดว่าเป็นเนื้อทองแดงนะครับ อ่าเดี๋ยว นี่ เห็นไหมเพื่อนๆดูนะ นี่ สองร้อยบาทวัดดวงมา เห็นไหม โอ้เอาไม้มาแขวนแล้วเออครับตอนนี้ไม่มีอ่ะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ผม เออ เออ นี่นี่นี่ เนี่ย คือเราเล่นแล้วมีความสุขเราได้มาเนี่ยถ้าเราไม่ขายเราเก็บเอาไว้ถ่ายรูปโชว์ ใช่ไหม นี่ สวัสดีครับท่านหนุ่มภูทรเอ่อไม่ค่อยสบายครับไม่ค่อยสบาย เห็นไหม เนี่ยเราเล่นที่ชอบเนี่ยอย่างนี้เล่นที่ชอบใช่ไหม แล้วดูดิ เนื้อหาแบบนี้เนี่ย ธรรมชาติของการ หล่อ ใช่ไหม อืม คือถ้าเป็นคนขายพระเขาก็จะ อะไรอ่ะ ชักแม่น้ำทั้งห้าว่าเนื้ออย่างนี้แหละเนี่ยความเก่าอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม การแทงตาใบแบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าใช่ไหม เออ คือพระอยู่กับเราอ่ะเก๊ตลอดใช่ไหม <laughs> แต่เพื่อนๆดูนะว่า ความสมส่วนนะฮะองค์พระสมส่วน งานก็เรียบร้อยเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราพิจารณาได้เลยว่าอ๋อ ลักษณะของพระที่ ทำมือเนี่ยจะไม่มีองค์ไหนที่เหมือนกันเป๊ะๆใช่ไหมบางองค์เนี่ยเห็นไหมว่าฐานบัว ฐานฟันปลาเนี่ยมันจะติดไม่เต็มไม่ชัด เห็นไหม คือ ถ้าเราใช้เองเนี่ยเรา สองร้อยเนี่ยเพื่อนคิดว่าแพงไหม <laughs> โอ้โหท่านปอนท่านปอนก็ดูเป็นแล้ว สองร้อย ห้าร้อยนี่แพงไปมั้ง <laughs> ใช่ไหม อ่า อ่าถ้าองค์นี้เนี่ย เราดูเป็นใช่ไหมเราก็หาได้เนี่ยผมผมถึงได้บอกว่าถ้าเราดูเป็นเนี่ยเราหาได้ใช่ไหมแต่ คนที่เขาจะจะชอบเหมือนเราเนี่ยอ่ามันก็ต้องไปหาใช่ไหมว่าเขาชอบเหมือนเราเขาดูเป็นหรือเปล่าถ้าเขาดูเป็นเขาก็จะบอกว่าอ้อ อ้อจ้าเกินอีก อ่ะ นี่นี่ไม่เปิดไฟอ่าไม่เปิดไฟ เขาก็จะเป็นแบบนี้สีธรรมชาติของเขาเป็นแบบนี้ ขอโทษด้วยครับท่านทวีนะ เห็นไหม อ่า เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูว่าความสมส่วนขององค์พระนะครับและธรรมชาติของการหล่อโบราณเนี่ย ใช่ไหมเห็นไหม แล้วลักษณะ การแต่งเนี่ยเขาก็มีแต่งอยู่แล้วนะเพราะว่าลักษณะของพระหล่อแผงเป็นแผงเนี่ย เห็นไหม โอเคขอบคุณครับ คือ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่ เข้ามาฟังเนี่ย ก็มีความชอบเหมือนกันน่ะใช่ไหม เออแล้วเราก็ได้พระเวลาได้พระมาเนี่ยเราก็อยากจะเอามาอวดกันใช่ไหมนี่แหละเป็นความสุขของของการเล่นหาสะสมแต่ถ้าองค์ไหนเนี่ย เราไม่รู้ใช่ไหมเราก็เอามาปรึกษามาถามไถ่กันว่าเออนี่นะ ใครรู้บ้างว่าที่ไหนยังไงใช่ไหมเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เอ่อผมจะเอาบ้านกลางมาให้ดูดีไหม ว่าลักษณะบ้านกลางเนี่ยที่ เราควรจะ หากับบ้านกลางเก๊ มันต่างกันยังไงใช่ไหมเพราะจริงๆแล้วอ่ะพระเนื้อดินที่เราเคยเชื่อกันว่าเป็น พระกุโบราณเนี่ยแท้ที่จริงแล้วอ่ะมันสร้างมาจากเนื้อศิลาแลงนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเนื้อดินเผานะครับเป็นศิลาแลงเห็นไหม องค์นี้เนี่ย ถ้าอยากขาย ผมมีกำไรแล้วเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าคุณปอนศรัทธาบารมีเนี่ยเขาให้ราคาห้าร้อยละ เห็นไหมแต่ คนขายผมเนี่ยเขาขอแค่สองร้อย เพราะฉะนั้นราคากลางมันไม่มีจริงไงครับเห็นไหมมันอยู่ที่ความพอใจอ่ะแล้วแล้วผมได้มาแล้วผมยังไม่อยากขายในราคาห้าร้อยเนี่ยนะถ้าให้อีกสักสองพันเนี่ย <laughs> ใช่ไหม แล้วก็ว่าไปนะครับโอเค เนี่ยคือการเล่นหาสะสมเนี่ยก็คือว่า เรามีความรู้ ที่ ที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ย เข้าใจได้เหมือนเหมือนกันแล้วมันก็สามารถจะยกระดับวงการพระเครื่องได้